ที่หนึ่งในใจเจ้าสิอยู่เคียงเจ้าจนฮอดอวสานมันเป็นจริงได้เมื่อมีกันและกันนับตั้งแต่เมื่อนั้น เมื่อแรกที่พบเจ้า ก็ยังบ่เศร้าฮักจนฮอดมื้อนี้
ตายแล้ว
ถึงปะล่ะ
ไม่ชก
ตาอะไรอีกอะ
ได้นะ เหลือสายเยอะเกินเหลือใต้เยอะเกิน ไม่ไหวแล้ว
ฟังเด้อ ตั้งแต่คบกันมาเป็นคนคุ้นเคยก็บ่เคยแฟนเจ้าเลย
ครับ
ฟังเด้อ ตั้งแต่คบกันมาเป็นคนคุ้นเคยก็บ่เคยแฟนเจ้า
อันสีแดงมาตี
เลย บางที ฟังเด้อพี่ ถ้าให้เว้ากันตรงออกจากหัวใจว่าคนนี้หลงฮักเจ้าหลาย มาแต่โดน สิส่งเอาไว้ก็บ่อยู่ คือสิบ่ฮู้อกเจ้าแน่บ่น้อ ที่เศร้าแลคิดยังคิดต่อหัวใจเอาใจเสีย ถ้าไปอยากจะก็คิดดูแลไปอีกนิดนิดไว้ไว้เป็นคู่ชีวิตเก็บยกให้ลูกยาที่ตั้งแขน เป็นของอาย ให้อยู่นำได้บ่ ขอโอกาสแน่เด้อถ้าเธอจริงใจสิเฮ็ดให้ สิฮักเจ้าให้หลายๆกว่านี้10 ปี20 ปีสิบ่จืดบ่จาง เธอเป็นที่หนึ่งในใจเจ้าสิอยู่เคียงเจ้าจนฮอดอวสานมันเป็นจริงได้เมื่อมีกันและกันนับตั้งแต่มื้อนั้น มื้อแรกที่พบเจ้า ก็ยังบ่เศร้าฮักกันฮอดมื้อนี้ ฟังเด้อลา ตั้งแต่คบกันมาเป็นคนคุ้นเคยแต่ก็โอ้ ใจ บ่มีสี เช็ค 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 เช็คทดสอบสอบ
กว่าจะเต็มนะครับ ก็
เหมือนที่เจ้าแลนน้ำเขา
พอได้อยู่
ไป ทิมอ้ายสักลงห้องให้ทิมน้ำตาลินทางลงยังไงนานหนึ่ง อยากยืนขึ้นซ้อน
ไปเรื่อยๆครับ
ยามน้องจะไป
เดี๋ยวผมจะไม่ลงยาแนวอะไรครับจะเป็นตีแบบธรรมชาตินี่แหละแล้วก็ลงยูรีเทนเลย
แต่ก็ยืนบ่ไหว เจ็บหลายยังจำกว่าสิผ่านมาได้ขีดอันตรายบ่ต่างจากยุง
นะครับ ก็เป็นไม้พยุงเสียดาย นิดหน่อย
บ่มีเจ้าคอยร่วมทางเหมือนมีเพียงร่างแต่บ่มีลมหายใจ
นี่อาจจะเป็น สักหน่อย
อาจสิเป็นผลบุญทำมาจงรักษาชีวิตมา
เอาเต็มเลยดีกว่าเนาะง่ายดี
ได้ ก็แบบทุรนทุราย
จะทำตรงนี้ด้วยครับ
โอ้ โห
ตรงข้างหน้าด้วย
ขีดอันตราย จะหักมันลมออกได้
ก็ คนทำปืนก็ทำคนร้องเพลงก็ร้องไอ้ลาล่าร้องี
ง่ายๆคือไฟในเมมโมร การ
ก็บ้านๆครับอีสาน
คงลืมหมดรสชาติความเจ็บ
ประกอบปืนไปด้วยแล้วก็
ตอนที่กับขาดใจ
ก็ต้องใส่ เพลงนั้นก็นั่งร้องเพลงกัน
อยากยืน
คนรับโทรศัพท์
ขึ้นสอง ยามน้องจากไป
เดี๋ยวมีตัวนึง
แต่ก็ยืนบ่ไหว
เดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องมีตัวนี้ครับเดี๋ยว
เจ็บหลายยังช้ำ
ตัวนี้เป็นปืนยิงปลานะครับ
กว่าสิผ่านมาได้ขีดอันตราย
ถ้าเป็นปืนยิงปลา
บ่ตายจากวง คอยร่วมทางเหมือนมีเพียงร่างแต่บ่มีลม
เดี๋ยวช่วงใกล้ๆเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
หายใจ อาจสิเป็นผลบุญทำมาเราก็ใจ ใช่เหรอวะ เป็นรถใช่ไหม งงกับพี่ตอนละ อยากยืนขึ้นสอง ยามน้องจะไป แต่ก็ยืนบ่ไหว เจ็บหลายยังจำว่าสิผ่านมาได้ขีดอันตรายบ่ตายยัง เมื่อมีแต่คอยร่วมทางเหมือนมีเพียงร่างแต่บ่มีลม หายใจ อาจสิเป็นผลบุญทำมาจงรักษาชีวิตมา ได้ ก็แบบทุรนทุราย ขีดอันตราย
นิดเดียวครับเสร็จแล้ว
เขาบอกว่าเธอมันง่ายเขา
จะออกมาสวยหรือเปล่าไม่ยังไม่รู้เลย สักยันต์สักหน่อยครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้เห็น
ที่เป็นปีมีความหมายให้เรา เขาไม่ต้องการหัวใจ เขาบอกคิดถึงบอกคิดถึงเมื่อไร ไม่ใช่เรื่องแบบไหน เขาบอกว่า มีหัวใจ เธอก็เลยเชื่อใจ เขาบอกว่ารักรักกันนี้เสียใจ ว่าสุดท้ายเป็นยังไง เขาวางแค่7 นาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแค่คิดจะรอเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการปลอบใจ เขาวางแค่7 นาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแค่คิดจะรอเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการปลอบใจ
ก็ จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นปืนยิงปลาไม้พยุงครับจะได้ เดี๋ยวผมจะลองรูปกระดาษทรายดู จะออกมาเป็นยังไง ดูรายละเอียดด้วยกันเนาะ จริงๆก็ลงยาแนวก็ได้ครับแต่ว่าผมอยากให้เห็นเนื้อไม้มากกว่านะครับเสียดายเนื้อไม้ธรรมชาติ
เขาวางแค่7 นาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแค่คิดจะรอเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการปลอบใจ เขาวางแค่7 นาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแค่คิดจะรอเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการปลอบใจเขาไม่อยากไปที่ไหนเลย
โอ้ เอาแล้วครับ พอมีแล้วมีแล้ว ไม่เลี้ยงง่วงไว้ได้กินเบียร์พร้อม ไป เอาเครื่องเป่าให้หน่อยเครื่องเป่า เดี๋ยวผมจะเป่าคุณออกนะครับ
เป่าร้อนหรือเป่าเย็น
เป่าเย็นอารมณ์เป่าคุณออกเฉย
เธอคือคนที่ฉัน
ก็ได้อยู่นะโอเคนะ
รักมา
ทำให้
ใจยังบ่อยากจากน้องไปใส่
ราคาดีขึ้น แล้วข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่ง
หูบ่น้องคนดี
เอาลองเป่าดู
ชีวิตอ้ายก็ให้น้องได้
ครับได้
ยอมตาย
ยอมตาย
แทนน้องได้อีหลี ถึงน้องสิกลายเป็นของคนอื่น อ้ายก็สิบ่ฝืนยืนรัก ถึงเธอ เป็น น้องของอ้าย จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอ ใจ คนสิตายสิตายย้อนน้องบ่หา อยากสิถามน้องเบิ่งคักๆได้บ่น้อ
เดี๋ยวจะเก็บงานตรงไหนที่มันไม่สวยครับจะเก็บเพิ่มนะครับ ก็ฝากก็เป็นลายปืน
คันเตอตายสิให้นำบ่
ถ้าไม้ไม่สวยผมก็ไม่ทำนะครับเห็นเป็นไม้พยุงผมเลยบ้างผมเลยเอาหน่อย
ยามอายท้อปลอบบ่ คนดี
เสียดายนะครับ
อยากสิถามน้องเบิ่งอีหล
ก็จะทำเป็นปืนยิงปลานะครับ
ีสิให้นำบ
เดี๋ยวใส่ roller นะครับ
่
นี่ก็
มือใดอายเศร้าหายใจ
ประมาณนี้นะครับ ใส่ปีก roller กว้าง 50นะครับ 50เซน
น้ำตาสิไหล อยู่บ่
ตอนนี้ยังไม่ใส่อะไรเลยพรุ่งนี้แล้วกัน
ชีวิตของคน บ่ซอ
เป็นปีกนะครับ เดี๋ยวใส่ roller เข้าไป วานไป พอดีมีหมอลำซิ่งเขามาเขาจ้างมา
มันจะขึ้นถูกไหมเนี่ยถ้ามันมา มันจะมาตอนไหนเอ้า
เดี๋ยวผมปิดกาวกัน
น่าจะมีช่วงเวลาน่าจะประมาณ
พรุ่งนี้เจอกันครับพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันศุกร์หรือวันเสาร์เนาะ วันที่5หรือเปล่าวันที่5มีนา
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอมาตรวจ
ก็จะทำให้สวยๆแล้วกันนะครับ
รอตกกระจายอยู่มันงอน
ยังไม่มีเจ้าของนะ แตก ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมจะทำ2ตัวนะครับแล้วก็เป็นยกยิงอีกตัวหนึ่ง
ยิงกันถึง
ยกยิงตัวหนึ่งเดี๋ยวทำเหมือนกันเดี๋ยวคืนนี้ครับว่างๆก็ไม่ได้ไปจับเขียดจับอะไรนะ ก็ฝากดูปืนยิงปลาด้วยครับต่อไปผมอาจจะเอามา ยิงโชว์ให้ดู มันมีอยู่2กระบอกลายๆคล้ายๆกันนี่แหละ อีกตัวนึงเป็นไม้โพทะเลนะครับอันนี้เป็นไม้พยุง ครับประมาณนั้นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ แต่ปืนยังติ๊กยังขายเหมือนเดิมนะครับยกยิงก็1,900 บาทนะครับถ้ามีพันท้ายยาวๆแบบนี้ก็2,000 กว่าครับ2,900ไม่กว่า2,900 บาทนะครับยิงหนังติ๊กยาว170กว่านะครับประมาณนั้น เดี๋ยวผมอาจจะมีช็อตยิงด้วยนะครับเดี๋ยวผมดูรวมวิดีโอนะครับวันนี้เราพรุ่งนี้ด้วย นะครับ น่าจะพอแล้วครับ เก็บงาน
ก็ฮู้อยู่ดอกว่าอ้ายต้องถอยให้น้องไปดี ให้เขาดูแลที่จะดีกว่านี้
ตายแล้วปะ ถูกมาจังหวัดนู้น ไปลูกตามแล้วกัน2,000 กว่าเนี่ยมันเป็นไม้พยุง
อยากได้เว้ย
เป็นไม้พยุงโอ้ย ตั้งอีกก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับสุดท้ายผมก็น่าจะทำได้แค่นี้แหละครับ ต่อข้างหน้าด้วยนะครับให้ นิดหน่อยนะครับ ผมไม่ลงแนวครับเอาแบบนี้แหละ ง่ายๆ อาจจะตีเส้นอีกนิดนึงก็ได้นะครับตีเส้น ง่ายๆครับ เดี๋ยวรอตอนที่ลงยูริเทนแล้วกันครับจะไม้พยุงจะสวยขนาดไหนแค่นั้นเองครับผมว่าน่าจะได้นะมีกระพี้นิดนึงครับสลับสีกันน่าจะสวยอยู่ เดี๋ยวตรงนี้สักอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้แหละนู่นจะเป็นลิเก นะครับก็นั่งทำมาพักหนึ่งเหมือนกันนะครับเอาการเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> พอดีเก็บงานปืนอย่างอื่นหมดแล้วก็ว่างผมก็เลยเสียดายนะครับ ก็ฝากผลงานตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอเป็นปืนยิงปลานะครับ ปีกโรลเลอร์นะครับไม่ยาวมากนะครับกระทัดรัดดีตัวนี้100สัก105กว่าประมาณนี้ครับ พอดีมีเศษไม้พยุงนะครับมีเศษตัวนี้ก็สวยดี เสียดาย ลูกซองคอยาวแล้วกันเนาะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ